นี่แอนิเมชัน โคตรเท่ ดูดิดูดิ โอ้
Tilu eta terangkanlah,
Tung tang tung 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 tung tang tung
eta terangkanlah, eta jiwa yang berkabung,
tung tang tung tung tang tung tung ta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 ng tung tung tang tung.
ampunilah.
เฮ้ยสวัสดีท่านกันด้วยผมอยู่ผมช่องสกายนั่นเองนะครับผมวันนี้เราไปเจอแอดออนที่มีชื่อว่า Tram Raid นั่นเองนะครับผม เป็นส่วนของแอดออนปืนสมจริงนั่นเองที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ นี่ก็คือเราสามารถ craft ได้แล้วนะครับผม โคตรเฟี้ยวอ่ะ นะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ผมก็ฝากนิดนึงผมที่จะกด subscribe และกดไลค์นั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมต่อๆไปแล้วผมจะมาแจกแอดออนเทพนี้ให้กันอีกนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมเมื่อกดกันแล้วไปดูคลิปกันเลย นี่นะครับผมสิ่งที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่เท่าที่ผมจำหรือที่ผมเห็นมานะผมจะเป็นส่วนของโต๊ะ craft ที่สามารถ craft ปืนได้แล้วนั่นเองนะครับผมนี่โคตรเท่มีบาซูก้าด้วย แล้วก็ถ้าโชว์ปืนก็ยังเท่เหมือนเดิมครับผม นี่ โคตรเฟี้ยวครับผมอ่ะเรามาดูวิธีการ craft กันดีกว่าผมว่าทำไงนะผมทุบอันนี้ก่อนเอาทุบไม่ได้ เฮ้ยขอทุบผลดีเฮ้ยเฮ้ย อ่ะ ของมันเด้งออกมาว่ะนะฮะ crafting table เอามาวางไว้ตรงนี้แล้วกันเนี่ยผมแล้วเรา ถ้าอยากดูวิธี craft ใช่ไหมครับผมเราก็เขียนไปว่า craft ใช่ปะ craft หรืออะไรวะเขียนผิดแบบนี้สิ ตรงนี้ครับผมวิธี craft ของมันก็ง่ายๆเลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนโหมดเป็น survival ให้จะได้เห็นง่ายๆครับผม วิธี craft craft ก็คือแบบนี้ครับผมเอาไม้ไว้ด้านบนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราเหล็กก้อนหนึ่งแล้วก็เหล็กไว้ข้างๆครับผมนี่เราได้ส่งโต๊ะ craft มาเป็นที่เรียบร้อยผมโคตรง่ายเลยวิธี craft ก็วางไป นี่แบบนี้เลย นี่เราก็ตีไปทิ้งครับผมกระสุนก็สามารถ craft ได้ อ่ะวิธีดูผมว่าต้องใช้ไงก็คือกดไปที่ สิ่งของที่อยากได้ผมนี่จะมีบอกว่าต้องใช้อะไรส่วนของ copper แล้วก็ส่วนของ gunpowder นั่นเองนะครับผมถ้าเราต้องการเปลี่ยนแล้วกด confirm ไปแล้วก็ได้ส่วนของกระสุนที่เราต้องการมาเป็นที่เรียบร้อยผม ใครยิงผมเฮ้ย ใครยิงวะ เฮ้ยอะไรโอ้โห headshot เปลี่ยนกระสุนไปเปลี่ยนกระสุนดิ มีกระสุนนี่หว่าลืมไป มีกระสุนไม่มีกระสุนลืมมาลืมไปแต่เรามาดูส่งของปืนดีกว่าครับผมว่ามีอะไรที่มันเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมแล้วเป็นส่วนของบาซูก้านั่นเองครับผม แป๊บแป๊บเดี๋ยวผมเอากระสุนออกมาก่อนนะกระสุน อยู่ไหนในบาซูก้าอ่ะอยู่นี่อยู่นี่นี่ นี่ส่วนของกระสุน เติมกระสุนครับผม กดค้างเพื่อเติมกระสุนเอง ประมาณนี้เลย วิธีเล็งก็ประมาณนี้ครับผม ก็ยิงไป นี่ ถ้ายิงปกติก็แบบนี้ผม ยิง ยิงดิมันยิงไม่ได้ผมต้องซูมอย่างเดียว นี่ปุ่มแล้วก็ระเบิดครับผม นี่ ยิงแม่งเลยครับผม โคตรเท่อันนี้ไม่ครับมือถือถือว่าเท่มากเลยนะผมดู เท่จริงเท่จริงเดี๋ยวเรามาดูส่งไอ้เจ้านี่ละกันที่ผมไม่เคยเห็นนะปืนนี้ผมไม่เคยเห็นต้องใช้ส่งกระสุนอะไรเนี่ย มันไม่ได้บอกผมแต่ผมเอามาหมดเลยแล้วกันนะปึ๊บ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  โอเคโอเคได้มาละ เก็บกระสุนไปก่อนนะผม นี่ ส่งปืนเจ้านี่ครับผม เท่ป่ะเท่ป่ะเท่ป่ะ กดยิงครับผม นี่เป็นกระสุน โคตรเท่ ฟึบ ประมาณนี้เลยผมก็ลืมบอกนะผมว่าถ้าใครไม่มีกระสุนนะผมมันไม่สามารถที่จะแบบยิงได้นั่นเองครับผมหรือเติมกระสุนนั่นเองนี่ก็คือถ้าดูนั่นเองครับผม นี่ประมาณนี้เลย ฟึบ โอเคต่อไปเป็น P90 P90 ยิงปกติแบบมันนี้เลย ถ้าซูมจะยิงง่ายมากเลยนะ แต่ผมขอปรับส่วนของมุมมองก่อนนะผม ประมาณนี้น่าจะมองเห็นขึ้นง่ายใช่ปะ นี่ยิงไปยิงไปยิงไป นี่เป็นกระสุนกดตีทีนึงครับผมปึ๊บปึ๊บ ดูแอนิเมชันเดี๋ยวมีไหม นี่แอนิเมชัน โคตรเท่ ดูดิดูดิ โอ้ โคตรเท่คนดู ต่อไปเป็นส่วนของเจ้านี่แล้วกัน เอ้ยมันปืนเดิมนี่หว่าคนดู นี่ปืนเดิมนี่ปืนเดิมเอาเก็บไปเอาเก็บไปเจ้านี่อะ P90 หรือยังปืนนี้เป็นส่งอะไรเนี่ย HK 416ครับผม การยิงแบบนี้ผม ปืนนี้จะค่อนข้างรัวนะค่อนข้างรัวเลย เป็นกระสุนก็ประมาณแบบนี้ครับผมดูแอนิเมชันนะผมก็คือแต่ดูแอนิเมชันก็คือการนั่งยืนเฉยๆครับผมดู นี่ ประมาณนี้เลยคนดู เห็นปะอู้ ขนตูดลุกกับคนดูขนตูดผมลุกเลยเท่เกินนะ จะเท่ไปไหนอะ Desert อะ Desert มีปืนนี้ด้วยดีกว่า G3 เฮ้ย G3 เข้ามาใหม่ครับผมสกามีคนสกา A12 ครับผมมีส่วนไหน M16 M16 เหมือนจะเคยเห็นมาแล้ว M16A กับ M16 ฮะ มี4กับ มี4กับ1เหรอคนดู นี่มัน G3 ปืนค่อนข้างเยอะผมก็ MP5 ดู Desert ก่อนแล้วกัน Desert ก็ประมาณนี้คนดูเติมกระสุนไป นี่ ยิงไป นี่ก็ถ้ายิงปกติผม นะเติมกระสุนชุบนี่แต่เรารอดูว่าผมแอนิเมชันเราก็เลือกเกิดได้ที่โคตรสวยคนดูดิ เรามาเกิดตรงแบบดอกซากุระนะนี่พวงมือครับผมประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยโคตรเฟี้ยวก็เจียวเรื่องแสงครับผมอุ้ย เจียวเรื่องแสงก็มาวะเฮ้ย G13 ผมยิงปกติแบบนี้ผม นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ชึบชึบ นี่มันมืดแล้ววะปรับตอนเช้าก่อน ชึบ สกา อ้าวไม่มีกระสุนเติมกระสุนกันมาผมปึ๊บนี่ โคตรรัวเติมกระสุนไปผมนี่เอาดีดูแอนิเมชันนะผมดูแอนิเมชัน นี่มีการมาอวดดูกระสุนนะผม โคตรเฟี้ยวอ่ะ เนื้อส่ง A12 ครับผม นี่เหมือนรีวิวไปแล้วปะหรือยังวะ ใครรู้ก็บอกนะผมเรารีวิวไปยัง นี่ยิงแบบนี้ผมปุ๊บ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  นี่เติมกระสุนไป ถ้ากดซูมเข้าไปแล้วผม นี่อ่ะดูแอนิเมชันกันหน่อยผมว่ามีอะไรบ้างแอนิเมชัน โอเคโอเค โอเคโอเคเท่อยู่นะเท่อยู่นะ โอเคอันต่อไปมาส่ง M16 อันนี้เหมือนเวอร์ชันเก่ามีแล้วป่ะคน ดูคิดว่าไง ผมคิดว่าน่าจะมีอยู่แล้วนะดูดิอู้ เอ้ยเอามีการเอาแม็กไปเคาะว่ะ มีการเล่นตรงเล่นตัวผม อ่ะเติมกระสุนแบบนี้ผม นี่ แม็กมันต้องกดรัวๆหน่อยนะผมเพราะมันไม่ใช่แบบยิงรัวผมอ่ะต่อไป M16A1 อ่ะเป็นส่งของเวอร์ชันเก่ากับอันใหม่เหรอ นี่เป็นส่งของอันเก่าผมมาดู อ๋อนี่เป็นส่งของ auto นี่เป็นส่งของกระสุน auto ผมเดี๋ยวลองแอนิเมชันอันนี้ดิ นี่ คล้ายๆกันเลยครับคล้ายๆกันเลย นี่เป็นส่วนของ MP5 ผม นี่ ฟูหู นี่มีการเคาะด้วยปะ มีการซูม ดูแอนิเมชันดิ แอนิเมชันเป็นไง นี่ ฟึบ นี่ นะเช็คดูสักหน่อยโอ้โหโคตรเท่ อ่ะคุณดูแอดออนของแอดออนก็ประมาณนี้นะถือว่าเท่อยู่นะ craft ได้ด้วยประเด็นโคตรเฟี้ยวอ่ะผม โอเคเราไปสอนวิธีการโหลดกันเลยดีกว่าผมและการลงนั่นเองครับผมเพื่อความรวดเร็วของคลิปนั่นเองนะฮะผมโอเคไปดูกันเลยนี่ครับผมคนดูเป็นส่วนของลิงก์ผู้สร้างนะผมเพิ่งอัปเดตมาเมื่อ1วันที่แล้วนั่นเองนะครับผม วิธีโหลดเรามาตรงใต้ลิงก์ description ของผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้แล้วกันนะครับผม นี่มันจะมีปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ครับผมส่วนของ Drive Google กดไปฟึบ นี่เราจะเด้งมาส่วนของตรงนี้ครับผมนี่เราจะได้มาส่งของไฟล์ดาวน์โหลดนั่นเองครับผมแล้วก็ไปตรงดาวน์โหลด ชึบ นี่ไฟล์มาอยู่ตรงนี้ครับผม แล้วก็กดไปตรงปุ่ม3ปุ่มแล้วกดตรงดาวน์โหลดได้เลยนะผมนี่ กดดาวน์โหลดไปเลย ฟึบ เมื่อโหลดเสร็จนะครับผมให้คุณไปส่งของไฟล์นี่ไปส่งของไฟล์ที่เก็บไฟล์ของเรานั่นเองครับผม วิธีเปิดก็กด ค้างไปแล้วกดเปิดไปที่ครับผม เราเลื่อนหาคำว่า สามจุดนะผมเพิ่มเติมเราหาเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมหาส่งของ Android ให้เปิดใน RS ไฟล์นั่นเองครับผมมันจะขึ้น Minecraft นะครับผม โอเคแล้วก็กดไปฟึบ นี่มันก็จะเข้าเป็นส่งตัวเกมให้เราแบบอัตโนมัติเลยแบบนี้เลยนะครับผม โคตรง่าย นี่เมื่อแอดออนเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปกดตรง Play แล้วได้เลย แล้วก็สร้าง world ไป โอเค สร้าง world ไปครับผม มาตรง Resource Pack ครับผม แล้วมาตรงของ แอดออน Resource Pack สิ แล้วให้เพิ่มส่งเจ้าตัวนี้ไปครับผม นี่ ฟึบเพิ่มไป แล้วมาตรง Behav Pack ครับผม แล้วก็ให้เพิ่มของเจ้านี้ไปด้วยนะครับผม เหมือนว่ามันจะเพิ่มให้อัตโนมัติได้เองนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไร เรามาตรง Experiment เราให้เปิดทุกปุ่มเลยนะครับผม เปิดไป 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 นี่เมื่อเปิดครบแล้ว เราก็สร้าง world ไปเลย คุณดู มันขึ้นแบบนี้ก็แปลว่า แอดออนเข้าเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผม นี่เลื่อนไปด้านล่าง นี่เข้าปกติเลย แล้วประเด็นคือสามารถเล่นตรงกับ shader ได้ด้วยนะคุณดู ไหนนะผมเปิดให้ดู แต่กับ shader ผมไม่ค่อยชอบนะ มันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย ดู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  ออกสิ ออกสิ โอ้โห ผมค้างแป๊บนึงครับผม นี่คนดู เห็นปะ สามารถใส่กับ shader ได้ด้วยคนดูดีนี่โคตรเท่ แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบแบบตอนใส่ shader นะ เห็นปะ กับใส่กับ shader มันจะแบบ สีไม่ค่อยสวยเลย เห็นปะสีมันแบบไม่ค่อยสดใสนะ หรือว่ามันต้องปรับ shader แบบสูง แต่ผมลองปรับดูนะผมดู ปรับ costume แล้วปรับสูงแม่งเลยครับผม นี่ปรับสูงๆไปเลย กลัวอะไรล่ะ กลัวอะไรล่ะใช่ไหม ไหน มีอะไรเปลี่ยนไปไหม เหมือนเดิมคนดู <laughs> เหมือนเดิมนะผม เหมือนเดิมเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็นว่ามีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าอยากรีวิวอะไรต่อไปนะครับผมก็ฝากคอมเมนต์มาได้เลยนะ แปลว่าคลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม See you next time ครับผม บ๊ายบายฮะ